เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ที่เงินลงทุนหลายแสนล้านบาทจากจีนและสิงคโปร์กำลังทิ้งกัมพูชา แล้วแห่กันมาปักหมุดที่ EEC ของไทยเรา เฮ้ยนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะครับ แต่มันคือกำลังเกิดขึ้นจริง ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ แต่มันคือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ ที่กำลังจะวาดแผนที่เศรษฐกิจของอาเซียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด และประเทศไทยของเรากำลังจะเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้เราจะไปเจาะลึกเบื้องหลังปรากฏการณ์สะเทือนภูมิภาคนี้กัน ว่าอะไรคือเหตุผลที่แท้จริง ที่ทำให้ทุนยักษ์ใหญ่ตัดสินใจเลือกไทย และไอ้คำว่าทิ้งกัมพูชา มันหมายความว่าอะไรกันแน่ อ่า เรามาเริ่มกันที่ฉากแรกก่อนเลยนะครับ เปิดม่านยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญนี้กันก่อน ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ มีข้อมูลที่น่าตกตะลึง ถูกเปิดเผยออกมาว่า เม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือที่เรียกกันว่า เอฟ ดี ไอ ที่ไหลบ่าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย โอ้โห มันมีตัวเลขที่พุ่งทะยานแบบไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของเอเชีย นั่นก็คือจีนและสิงคโปร์ ตัวเลขที่ว่านี้มันไม่ใช่หลักหมื่นล้าน หรือหลักแสนล้านนะครับ แต่มันคือหลายแสนล้านบาท และหัวใจสำคัญของการลงทุนทั้งหมด มันไม่ได้กระจายไปทั่วประเทศ แต่กลับพุ่งเป้ามาที่จุดยุทธศาสตร์เพียงจุดเดียว นั่นก็คือพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ของเรานั่นเอง ข้อมูลจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ ระบุชัดเจนเลยว่า มูลค่าคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่ EEC เพียงอย่างเดียว สูงถึง หกแสนหกหมื่นหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด หกแสนหกหมื่น กว่าล้านบาท โห มันคือตัวเลขที่มหาศาลมากๆ มากพอที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงได้หลายสาย มากพอที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมของประเทศเราไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วทำไมต้องเป็นประเทศไทย ทำไมต้องเป็น EEC ฮึม เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ นักลงทุนจีนในยุคปัจจุบันนี้ เขาไม่ได้มองหาแค่ที่ที่ค่าแรงถูกอีกต่อไปแล้ว ยุคนั้นมันจบไปแล้วครับ สิ่งที่พวกเขามองหาในวันนี้ คือฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งและมีอนาคต เป็นฐานการผลิตและส่งออกสำหรับอุตสาหกรรมยุคใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเทคโนโลยีขั้นสูง และปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่กำลังจะกลืนกินโลกทั้งใบ ซึ่งในสายตาของนักลงทุนจีน ประเทศไทยเนี่ยแหละครับ คือเบอร์หนึ่งคือตัวเลือกอันดับหนึ่งในอาเซียนทั้งหมด เพราะอะไรน่ะหรอครับ เพราะเรามีสิ่งที่ประเทศอื่นไม่มี หรือมีแต่ไม่พร้อมเท่าเรา เรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ทั้งท่าเรือแหลมฉบัง สนามบินอู่ตะเภา โครงข่ายถนนหนทางที่เชื่อมต่อไปได้ทั่วทั้งภูมิภาค และที่สำคัญที่สุด เราคือศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์ของอาเซียนจริง ๆ ลองจินตนาการตามผมแบบนี้นะครับ สมมุติว่ามีบริษัทเทคโนโลยี AI ยักษ์ใหญ่จากจีน อืม เราเรียกเขาว่า Dragon Tech ก็แล้วกัน เจ้า Dragon Tech เนี่ยเขาต้องการจะตั้งฐานทัพแห่งใหม่นอกประเทศจีน เพื่อผลิตชิป เอ ไอ และพัฒนาซอฟต์แวร์ป้อนตลาดโลก เขามีตัวเลือกอยู่หลายประเทศในอาเซียน แต่พอเขามาดูที่ประเทศไทย โดยเฉพาะที่ EEC เขาเห็นอะไรบ้าง หนึ่ง. เขาเห็นท่าเรือน้ำลึกที่ทันสมัย สามารถส่งสินค้าไปได้ทั่วโลก สอง. เขาเห็นสนามบินนานาชาติที่กำลังจะขยายใหญ่โตมโหฬาร สาม. เขาเห็นนโยบายส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแบบจัดเต็ม ลดแลกแจกแถม ชนิดที่ว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว และ สี่ ซึ่งสำคัญที่สุด เขาเห็น Ecosystem ครับ เขาเห็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตวิศวกรและโปรแกรมเมอร์ที่มีคุณภาพ เขาเห็น supply chain ของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่แล้วในไทย เขาเห็นความพร้อมของบุคลากรที่สามารถเรียนรู้และต่อยอดเทคโนโลยีขั้นสูงได้ พอ Dragon Tech เอาปัจจัยทั้งหมดนี้มาเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน คำตอบมันก็เลยชัดเจนขึ้นมาทันที การไปลงทุนในที่อื่นอาจจะได้ค่าแรงที่ถูกกว่าก็จริง แต่ไม่มีทางได้ Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบ และพร้อมสำหรับอุตสาหกรรม เอ ไอ เท่ากับที่ EEC ของไทยอีกแล้ว นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เงินหลายแสนล้านมันถึงวิ่งตรงมาที่เราแบบไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เอาละพอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเลือกไทย ทีนี้เรามาเจาะประเด็นที่มันดุเดือดที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือคำว่า ทิ้งกัมพูชา <laughs> หลายคนพอได้ยินคำนี้อาจจะรู้สึกว่ามันรุนแรง หรืออาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นการพูดเกินจริงไปหรือเปล่า ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า ในโลกของการลงทุนคำว่าทิ้งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าการถอนการลงทุนทั้งหมดออกมาจนหมดเกลี้ยง ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่มันคือจัดลำดับความสำคัญใหม่อย่างสิ้นเชิง พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ กัมพูชาในสายตาของนักลงทุนจีนยุคเก่า อาจจะเคยเป็นสวรรค์ของการลงทุนที่เน้นแรงงานราคาถูกเป็นหลัก โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า โรงงานประกอบชิ้นส่วนที่ไม่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งธุรกิจสีเทาบางอย่าง สิ่งเหล่านี้เคยเติบโตอย่างมากในกัมพูชา แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับคุณผู้ชม จีนเองก็กำลังยกระดับอุตสาหกรรมของตัวเองอย่างก้าวกระโดด บริษัทจีนยุคใหม่ เขาไม่ได้แข่งกันที่ราคาอีกต่อไป แต่เขาแข่งกันที่นวัตกรรมและเทคโนโลยี ดังนั้นเม็ดเงินลงทุนก้อนใหม่ๆ โปรเจกต์เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญสำคัญ มันจึงจำเป็นต้องมองหาบ้านหลังใหม่ที่มีศักยภาพสูงกว่า ที่สามารถรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้ มันคือการตัดสินใจทางธุรกิจที่เฉียบขาดมากครับ เขาไม่ได้ถอนโรงงานเย็บผ้าออกจากกัมพูชาทั้งหมด แต่เงินก้อนใหม่ที่จะเอาไปสร้างโรงงานผลิตชิป เอ ไอ เงินก้อนใหม่ที่จะสร้างศูนย์ข้อมูล Data Center ขนาดมหึมา
เงินก้อนใหม่ที่จะสร้างสถาบันวิจัยและพัฒนา เงินเหล่านั้นมันถูกจัดลำดับความสำคัญใหม่ ให้วิ่งมาที่ EEC ของไทยแทน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การลงทุนใหม่ๆ ในกัมพูชาอาจจะเริ่มชะลอตัวลง หรืออาจจะลดขนาดลง หรืออาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากนัก ในขณะที่ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นฐานทัพหลักของโปรเจกต์เรือธงที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงสุด นี่ไม่ใช่การทิ้งแบบไร้เยื่อใย แต่มันคือเลือกครับ เป็นการเลือกอนาคต เป็นการเลือก Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบกว่า เป็นการเลือกโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกที่ไทยมีให้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่กัมพูชายังไม่มีความพร้อมในมิติของเทคโนโลยีขั้นสูงนั่นเองครับ
และทั้งหมดนี้มันก็นำเรามาสู่จุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวในวันนี้ จุดไคลแม็กซ์ที่ผมอยากจะเรียกว่า จุดพลิกผันของอาเซียน คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เม็ดเงินลงทุนมหาศาลกว่า หกแสนหกหมื่น ล้านบาท ที่กำลังจะไหลเข้าสู่ EEC เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวเลขในหน้ากระดาษ แต่มันคือสัญญาณครับ มันคือสัญญาณที่ดังและชัดเจนที่สุด ที่กำลังประกาศให้ทั้งโลกได้รู้ว่า แผนที่เศรษฐกิจและการลงทุนในภูมิภาคอาเซียน มันกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ไทยกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดทุนเทคโนโลยีและ AI ระดับโลกอย่างเต็มตัว เราไม่ได้แข่งเพื่อจะเป็นแค่โรงงานรับจ้างผลิตอีกต่อไป แต่เรากำลังจะกลายเป็นสมองและหัวใจของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตในภูมิภาคนี้ การตัดสินใจของทุนจีนและสิงคโปร์ในครั้งนี้ มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญ เป็นการเดิมพันที่แสดงให้เห็นว่า พวกเขามองเห็นอนาคตที่สดใส และผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างมหาศาลในประเทศไทย เหนือกว่าโอกาสในตลาดอื่น ๆ ทั้งหมด ลองคิดดูสิครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามมา เมื่อโรงงาน AI เกิดขึ้น ก็จะเกิดการจ้างงานวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลจำนวนมหาศาล เมื่อศูนย์ Data Center เกิดขึ้น ก็จะเกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องอีกมากมาย เมื่อบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกมาตั้งฐานทัพที่นี่ ก็จะเกิดการถ่ายทอดความรู้ เกิดการพัฒนาบุคลากร ยกระดับทักษะของคนไทยให้ทัดเทียมนานาชาติ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่มันคือเรื่องของการยกระดับประเทศทั้งประเทศ มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจจากที่เคยพึ่งพาการเกษตรและการท่องเที่ยวแบบเดิมๆ ไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างแท้จริง และสิ่งนี้แหละครับ คือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจของประเทศไทยไปตลอดกาลสรุปแล้วนะครับคุณผู้ชม การเคลื่อนย้ายเงินทุนครั้งประวัติศาสตร์จากจีนและสิงคโปร์มาสู่ EEC ของไทย โดยมีกระแสข่าวว่าเป็นการทิ้งกัมพูชานั้น แท้จริงแล้วมันคือการจัดลำดับความสำคัญใหม่เชิงยุทธศาสตร์ เป็นการเลือกเดิมพันกับอนาคต ซึ่งประเทศไทยของเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เรามีความพร้อมมากที่สุดในภูมิภาคนี้
ผลกระทบเชิงบวกที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทย และการสร้างงานในอุตสาหกรรมใหม่ๆนั้น โอ้โห มันมีมหาศาลอย่างแน่นอนครับ แต่คำถามที่น่าขบคิดต่อไปก็คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะนำพาประเทศไทยของเราไปสู่จุดไหนบนเวทีโลก และที่สำคัญกว่านั้น เราในฐานะคนไทยควรจะเตรียมตัว เตรียมความพร้อม เพื่อรับมือกับโอกาสครั้งยิ่งใหญ่นี้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันขบคิดครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ คิดว่านี่คือโอกาสทองของประเทศไทยจริง ๆ หรือเปล่า ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ